Citizen Reporter วันนี้คุณขวัญชิต โพธิ์กระสังข์มีเรื่องราวการรักษาการเจ็บป่วยของเด็กๆในชุมชนชาวกวยตำบลโพธิ์กระสังอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษกับความเชื่อเรื่องการนับถือผีบรรพบุรุษมาฝากค่ะพวกเขาเชื่อว่าหากเด็กๆในชุมชนมีอาการเจ็บป่วยแม้จะได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วแต่จะให้หายขาดต้องเซ่นไหว้บอกกล่าวผีบรรพบุรุษที่ปกป้องดูแลพวกเขาอยู่ติดตามการสื่อสารเรื่องราววิถีชีวิตและความเชื่อของวัฒนธรรมกวยกับนักข่าวพลเมืองกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยตำบลโพธิ์กระสังค่ะ
ชุมชนชาวกวย บ้านตาตา ตำบลโพธิ์กระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ มีความเชื่อที่ยึดถือและปฏิบัติกันมาตั้งแต่โดน
ตีหนวตีหนว
เกี่ยวกับเรื่องความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับเด็กน้อย
เออสันน่ะไป
ที่นอกเหนือจากสิมีการรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันแล้วบ่หายขาด แถมยังมีไข้ขึ้นสูงอีกต่างหาก
ไอ้ตะกอตอนตะบือประมาณ5 โมงจบประมาณ2 วันตะบือที่ไอ้ติงชักที่ไอ้คือไอ้ตะกอแบบไข้สูงนะไอ้ตะกอแรงถึงขั้นไป อันนี้อำก็หยุดจะเดสโดไม่แล้วหยุดจะเดสโดก็ไอ้พอกูเลยพอดีอยู่ไอ้ติงชักเกคืออำมันบินะมันคือไอ้วูบจีนะสั่งเตียนะไปไอ้อูบนะ ไอ้อูบจีแล้วก็โบได้หนะคือน่ะไอ้ติงชักแล้วไอ้ค้างเลยนะพอดีก็อันเอาไอ้เก่งเบนนะโบไปเบนก็ยาแม่ปลาไว้ยาหนุเท่าอ่ะอันนั้นก็มาเอิ้นอันนี้ สแม่ปานะกำรังสเจ้าแม่ปานะก็โบไปแม่เว้ยอันนี้ จะมาทำลาเนาะอันไหนไปดิ้งทาแม่ลือทาจะกูก็ ให้แต่อันนี้ติงอันจากูจาลี จานรุย เสน่ห์ก็อันน่ะไอ้กระเบะมัดเสน่ห์
อ๋อไอ้ยิงไอ้ก็ตั้งยี
เต
แต่ก็
ตุยตรโดไป
อาแม่ไอ้เตจุดโดไอ้ จุดจะน้อยจุดก็
ตรไอ้กับนะ
อันไอ้กับอันไอ้ชักไอ้จังชัก
กับนั่นไปเลยล่ะ
ไอ้กับจันหกเลยได้ ไอ้จังชัก
ชักไอ้กับนั่น
ไอ้ก็ว่าปั๊บไอ้ก็น้ำไป
ไอ้
เบะมัดกริบต่อหนึ่งโป๊ะล็อกจงเปล่านางเสน่ห์ที่ยามเลยเสน่ห์บุญเสน่ห์จ่ายเลย
มันน่า
ไอ้ที่โรงพยาบาล
หลังจากที่พาเด็กน้อยกลับจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว พี่น้องส่วนหนึ่งก็พากันไปปรึกษาสอบถามกับอาจารย์ที่มีความรู้ในเรื่องความเชื่อ และคำตอบที่ได้ก็คือการเซ่นไหว้เพื่อยอมรับนับถือผู้ที่มาขออยู่นำ กับเด็กน้อยผู้นี้ ซึ่งก็คือผีบรรพบุรุษของเจ้าของนั่นเอง
ไปเส้นขมูเส้นไตจ้า เส้นไตจ้าอาแม่ไอแล้วก็อาพืชไอ ก็เจ้าเส้นโยนไปอันนั้นไอพืชออบสเนก็จีนับ จีนับบึงก็นับไปอังทูก็ญาติอังทูจะกอดนึงอังกันก็ญาติอังกันจะกอดนึงบึงก็นับไปนังไตจาแม่ไอ้ช่วยมวยพืชไอ้ช่วยมวยก็อนุ กวยแกดกอดนี่ก็นะจาคูมวยลีมปลอลีมวย แอเจ้าเส้น นะอันแซมทรายจนสัตว์เตรับรองแอ ก่อนเจ้าแซมทราย ก็เลยไอ้อซอ
ความเชื่อที่บ่อาจละเลยได้เลย เกี่ยวกับวิถีความเป็นความตายของคนเฮา ล้วนเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนโดยแท้ ตอนนี้ เขาก็มีความสุขโฮแซว ยิ้มได้หัวเราะได้ อาการเจ็บป่วยที่เคยเป็นมาหายเป็นปกติแล้ว ซึ่งก็บ่สามารถให้คำตอบได้ว่า นั่นเป็นการรักษาจากความเชื่อ หรือ จากยาแผนแพทย์ปัจจุบันของเฮา ก่อนกวยสะเกต กลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยตำบลโพธิ์กระสัง รายงานจากบ้านตาตาครับ
นอกจากความเชื่อดั้งเดิมตามวิถีชุมชน การดูแลลูกหลานจากญาติพี่น้องอย่างใกล้ชิด ยังเป็นภาพที่ชัดเจนในการแสดงออกถึงความเข้มแข็งของวัฒนธรรมชาวกวย ถ่ายทอดผ่านพิธีกรรมต่างๆของชุมชนค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้ผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือโทร 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ Citizen Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ